คณิตทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะขอเริ่มกันที่ประโยคชวนงงก่อนนะพี่น้องนะ ประโยคชวนงงอันนี้ครับที่ผมต้องเอามาพูดก่อนเลย เพราะในหลายๆครั้งโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยมักจะเอาคำพูดเหล่านี้แหละเข้าไปอยู่ในโจทย์ นึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นโจทย์อะไรก็ตาม โจทย์อายุโจทย์พื้นที่ขาสัตว์เปอร์เซ็นต์ร้อยละ ดอกเบี้ยอะไรก็ได้ครับคำพูดเหล่านี้มันเป็นคำคำพูดแบบคำพูด normal อ่ะคำพูดปกติที่สามารถใส่เข้าไปได้ในโจทย์ ดังนั้นผมก็เลยจะเอ่อเอามาพูดก่อน ต่อไปเนี้ยถ้าเกิดหลายๆคนเจอคำพูดเหล่านี้ หลายๆคนน่าจะนึกภาพออก ผมใช้วิธีการวาดรูปเป็นหลักนะครับ เพราะเวลาผมนึกผมนึกจากจินตนาการเนาะอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในคำพูดชวนงงต่างๆ เหล่านี้ครับ ที่มันจะอยู่ได้เลยหลายๆโจทย์เนี่ย อันดับแรกก่อนเลย โห อันเนี้ยเจอบ่อยมาก คลาสสิกมาก A มากกว่า B อยู่ห้าอ่ะไม่ต้องมีปีก็ได้นะ เอาแค่มากกว่าอยู่ห้าก็พอ แบบนี้ พี่ๆน้องๆครับ พอเจอหน้าตาแบบนี้เสร็จปั๊บ A มากกว่า B เราควรจะต้องทำเอ่อรู้ว่ามันหน้าตาแบบนี้ A มันต้องมากกว่า B นะ มากกว่าเท่าไหร่ครับ อยู่ห้าเนอะมากกว่าอยู่ห้าแสดงว่าถ้าเกิดผมเขียนเป็นเลข เอ้ยไม่ใช่ถ้าผมเขียนเป็นวาดรูปขึ้นมา ผมจะต้องมีตัว A นะครับ ใหญ่ๆ ถูกปะเพราะ A ต้องมากกว่าเนาะแล้ว B นะครับ มันต้องเล็กๆแบบนี้ถูกไหมเห็นไหมเออ ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B แล้วเห็นไหมว่าตรงสองอันเนี้ยมันไม่เป็นสมการจำได้ไหมครับว่าสมการคือ เท่ากันนะ สมการคือเท่ากัน แต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่สมการเนอะดังนั้นถ้าเกิดผมอยากจะทำให้สองฝั่งตรงนี้มันเท่ากัน ผมต้องเริ่มอย่างไรก่อนครับพี่น้องครับ ผมจะต้องมีเลขห้านะครับ เอาไปชดเชยให้ อาจจะชดเชยฝั่งน้อยก็ได้นะ ในที่นี้ถ้าจะเท่ากันได้ เอาไปชดเชยฝั่งน้อยเอาไป ผมจะได้เป็นบวกห้าแบบนี้ เห็นไหมสองอันเนี้ยพอบวกปั๊บชดเชยปุ๊บเท่ากันแล้ว โอเคปะหรือในหลายๆครั้งครับ เราก็มักจะเจอว่าเอานี่เลย เอาไอ้ตัว A นี่แหละ แล้วก็ลบกับเลขห้านี่แหละ มันถึงจะเท่ากับตัว B ตัวเล็กๆแบบนี้ โอเคไหมเห็นไหมใหญ่ๆ ลบกับเลขห้าแล้วเท่ากับตัวเล็ก แล้วแต่นะครับทำอย่างไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัด แต่โดยส่วนใหญ่ผมถนัดเอาไปเพิ่มให้ฝั่งน้อยนะ ในที่นี้เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ A มากกว่า B เมื่อไหร่ ผมมักจะชอบเขียนว่า A มีค่าเท่ากับ B บวกกับห้านะครับหรือใครจะเขียนเป็น A ลบห้าเท่ากับ B ตรงนี้ไม่ว่ากันนะโอเคพี่น้องครับเห็นไหมการแปลงคำพูดเหล่านี้ให้มาเป็นประโยคสัญลักษณ์ถ้าเราเอ่อเข้าใจกับมันขจัดความไม่รู้ตรงนี้ออกไปได้เวลาเราเจอต่อให้มันเป็นส่วนประกอบในโจทย์เราจะเข้าใจกับมันเนาะต่อไปพี่น้องครับ A เป็นสองเท่าของ B คำเนี้ยผมเจอบ่อยโคตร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  คำว่า A เป็นสองเท่าของ B เดี๋ยวพี่น้องเออนึกภาพตามผมนะตอบคำถามผมก่อนตอบคำถามในใจนะผมจะถามพี่ๆน้องๆว่าระหว่าง A กับ B เนี่ย ใครใหญ่กว่ากัน อ่าใครใหญ่กว่าอันเนี้ยเอาจากที่เรา เดากันเลยก็ได้ครับ A เป็นสองเท่าของ B จริงๆแล้ว A เป็นสองเท่าของ B พี่ๆน้องๆครับถ้าผมจะวาดรูปเนาะผมต้องมี A หนึ่งตัวแบบนี้โอเคปะตรงนี้เป็น A แต่ว่าตัว B เนี่ยมันต้องมีสองตัว B นึกออกไหมมี B อยู่สองตัวแสดงว่าไอ้ B สองตัวเนี่ยอ่ะมี B แบบนี้มี B แบบนี้ สองตัวแล้วมันถึงจะเท่ากับตัว A ถูกปะเนี่ยมี B สองตัวถึงจะเท่ากับตัว A พี่ๆน้องๆครับแสดงว่าจากคำพูดเนี้ย A เป็น สองเท่าของ B ตัว A มันต้องใหญ่กว่าโอเคไหม A กับ B เนี่ย A ใหญ่กว่าดังนั้นเวลาเราเขียนประโยคบางทีเราจะเจอการเขียนแบบนี้ครับ A มีค่าเท่ากับสองแล้วก็ B boy แบบนี้เห็นไหม A เท่ากับ B สองตัวที่รวมกัน สอง บี เนี่ยก็คือ B สองตัว ต่อไป C เป็นครึ่งหนึ่งของ K พอถึงจุดเนี้ยพี่ๆน้องๆหลายคนก็มักจะเริ่มจินตนาการออกแล้วว่าคราวเนี้ยผมมีตัว C อยู่หนึ่งตัวนะผมมีตัว C อยู่หนึ่งตัว นี่เลยกลมๆเนี่ยผมมี C อยู่หนึ่งตัวแล้วผมก็มี K อีกหนึ่งตัวโอเคไหมครับถามก่อนว่าสองตัวนี้มันเท่ากันหรือยังจริงๆมันยังไม่เท่าถูกไหมเพราะอะไรเพราะตัว C เนี่ยมันเป็นถูกไหมเป็นเท่ากับครึ่งเดียวของ K ถูกไหมครับแสดงว่าไอตัว K เนี่ยเอามาหนึ่งตัวนะแล้วหารครึ่งมันออกมาเลยหารครึ่งมันออกมามันจะมีค่าเท่ากับตัว C พี่น้อง เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับตัว C ปุ๊บมีแค่เนี้ย พอนับพื้นที่แล้วมันมีค่าเท่ากับตัว C เออแบบนี้โอเคป่ะเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็มักจะเขียนเป็นตัว C ครับมีค่าเป็น ไอตัว K นั่นแหละที่แบ่งครึ่งหนึ่งส่วนสองของ K โอเค C เท่ากับครึ่งหนึ่งของ K จบ ตัว K จะใหญ่กว่านะ K ตัวเดียวใหญ่กว่า โอเคปะเออ นี่แหละ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย เมื่อก่อนผมโคตรเป็นปัญหาเลยอีคำพูดเนี้ย นี่เลยคราวนี้เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับ D มากกว่า เดี๋ยวขยายให้เลยอ่ะ D นะครับ มากกว่า หนึ่งในสามของ E อยู่ สิบสอง แสดงว่าตรงเนี้ยเราเราจะเริ่มจินตนาการได้แล้ว เฮ้ย มันต้องมีตัว D นะ ตัว D เป็นแบบนี้ครับ ตัว D มันต้องมากกว่านะ มากกว่า หนึ่งในสาม ของตัว E เนาะ อยู่ สิบสอง ไม่ไม่ใช่เงื่อนไขสัญลักษณ์นะ ตัวนี้มันเป็นสมการเฉย ตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่สมการถูกไหม ถ้าผมอยากจะทำให้มันเป็นสมการผมถามก่อนเห็นไหมมีเครื่องหมายมากกว่าเนี่ย จากที่ผมเคยสอนเงื่อนไขสัญลักษณ์ก็ได้ ตัวไหนใหญ่กว่ากันพี่น้องครับ คราวนี้แค่เรามองแบบเนี้ย มองสองก้อนแบบเนี้ย แน่นอนครับตัว D มันจะใหญ่กว่าถูกไหม ไอหนึ่งส่วนสามของ E เนี่ยไม่ได้สนใจนะว่าว่าจะต้องเอา E เดียวนะ E เต็มๆไม่ไม่ต้องสนใจ สนใจแค่หนึ่งส่วนสาม E นี่แหละหนึ่งส่วนสาม E เนี่ยครับ มันจะมีค่าเล็กนิดเดียวถูกไหม เออ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะชดเชยให้มัน สองอันเนี้ยมันยังมันยังไม่เท่ากัน ถ้าผมอยากจะทำให้มันเท่ากัน ผมต้องเอาเลขสิบสองเนี่ยมาชดเชยถูกปะ เออ ภาพมันเป็นแบบนี้ ผมจะต้องเอาเลขสิบสองเนี่ย เอายังไงดี ถ้าอยากจะเอาสิบสองไปอยู่ฝั่งตัวใหญ่ก็ต้องไปลบเนาะ หรือถ้าจะเอาสิบสองมาอยู่ฝั่งตัวเล็ก ก็ต้องเอามาบวกถูกไหมพี่น้อง อ่ะ ตรงนี้ครับ บวกกับสิบสองเนาะ พอบวกกันปุ๊บ ด้วยการที่มันเล็ก แล้วบวกกับสิบสอง มันเลยเท่ากันได้นะครับ ตรงนี้เท่ากันแล้วเนาะ หรือผมเขียนอีกอย่างครับว่าได้เป็นอะไรครับ D มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม E ที่บวกกับสิบสอง เห็นไหมเนี่ยเป็นประโยคสัญลักษณ์เป็นสมการแล้วพี่น้อง ต่อไปครับข้อถัดไป ครึ่งหนึ่งของ A เท่ากับ สองส่วนสามของ B เห็นไหมว่าคราวนี้คำพูดที่เขาใช้ เขาไม่ได้ใช้คำพูดที่มันเป็นมากกว่าน้อยกว่าเนอะ เขาใช้คำพูดที่มันเป็นเท่ากับเลยโอเคไหมครับ คำพูดที่เท่ากับเลยแสดงว่าตรงนี้มันต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากันแน่นอน เออ คราวนี้พี่ๆน้องๆครับ ครึ่งหนึ่งของ A คืออะไร ครึ่งหนึ่งของ A ตรงนี้ถูกไหม ประโยคแรก ครึ่งหนึ่งของ A มันคือ ครึ่ง มันคืออะไรครับ หนึ่ง ส่วนสองของ A ถูกปะ หนึ่งส่วนสองของ A แล้วมันเท่ากับ สองในสาม จริงๆ สองในสาม มันก็คือ สองส่วนสามของ B boy เนาะ ตรงนี้ไม่ต้องเอ่อวาดรูปก็ได้ครับ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ A เนี่ย สองก้อนเนี่ยมันเท่ากัน โอเคไหม แต่ถามว่า A กับ B เนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากันนี่แหละ A กับ B อันไหนใหญ่กว่ากันตรงนี้ครับถ้าถามว่า A กับ B อันไหนใหญ่กว่ากัน เห็นไหมถ้าเกิดผมอยากจะรู้ว่า A หรือ B เนี่ยใหญ่กว่ากันคราวนี้ผมต้องเริ่มเกิดการแก้สมการแล้วเออพอผมเกิดการแก้สมการเหมือนเดิมครับผมสอนเรื่องการแก้สมการไปเนอะนี่แหละผมดีใจมากเลยที่ผมได้สอนมันก่อนเราจะได้คุยกันภาษาเดียวกันได้คราวนี้เลขสองอยู่ด้านล่างผมย้ายขึ้นไปด้านบนโอเคปะมันคือ A มีค่าเท่ากับเห็นสองส่วนสามไหมสองส่วนสาม ที่มันคูณเลขสองอ่ะผมสอนเรื่องเศษส่วนไปด้วย มันคือสองส่วนหนึ่งบนคูณบนล่างคูณล่างแสดงว่าตรงนี้จริงๆมันคือสี่ส่วนสามนะนี่ปั๊บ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 แสดงว่าตรงนี้มันคือสี่ส่วนสามตัว b boy นะพี่น้องนะเห็นไหม a ตัวเดียวเท่ากับสี่ส่วนสาม b boy หรือผมจะเขียนเป็นจุดทศนิยมครับผมขอหารไวๆได้เป็น หนึ่งจุดสามสาม b boy นะ a หนึ่งตัวนี่ a หนึ่งตัว จะมีค่าเท่ากับ ไอตัว b เนี่ย หนึ่งตัวเหมือนกันแต่ตัว b หนึ่งตัวยังไม่พอต้องมี b ตัวเล็กๆอีกหน่อยอีกสามตัวกว่าๆถึงจะเท่ากันได้พี่น้องคำพูดนี้แหละเออใครใหญ่กว่ากัน A ต้องใหญ่กว่าถูกป่ะเพราะ A หนึ่งตัวมันเท่ากับ B ตัวใหญ่แล้วบวกกับ B ตัวเล็กแสดงว่า A ตัวเดียวต้องใหญ่กว่า B ธรรมดาเนอะเออพี่น้องครับนี่แหละไปไป ต่อไปคำพูดอีกอันหนึ่งนะเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะทุกคนนะผมดีใจมากที่ผมได้สอนอันเนี้ย สองเท่าของ A น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ B อยู่สิบห้าจริงๆตรงนี้มันคืออะไรครับสองเท่าของ A มันคือ สอง เอ แบบนี้ถูกปะ น้อยกว่าจริงๆแบบนี้มันเป็นน้อยกว่าแบบนี้เนาะมันเป็นน้อยกว่านะ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ B ครึ่งหนึ่งของ B ตอนนี้เรารู้แล้วว่าประโยคสัญลักษณ์เราควรจะเขียนเป็นหนึ่งส่วนสองของ B แบบนี้โอเคปะอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ สิบห้าเนาะถามก่อนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งไหน ใหญ่กว่ากัน คราวนี้เห็นไหมว่าฝั่งซ้ายของเรามันจะอันเล็กๆเนาะ ฝั่งขวาของเรามันจะอันโตๆแบบนี้ถูกไหมครับ สองอันเนี้ยจริงๆแล้วมันยังน้อยกว่าแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดผมอยากจะทำให้มันเท่ากันให้ได้ถ้าผมอยากจะทำเท่ากันให้ได้ผมต้องเกิดการชดเชยถูกไหมครับผมจะชดเชยฝั่งเล็กก็ได้นะผมชอบชดเชยฝั่งเล็กอยู่แล้วเพราะมันเอาไปบวกผมชอบการบวกมากกว่าแต่ในที่นี้อ่ะเขียนสวยๆหน่อยอยากไว้ทางขวาถ้าผมอยากจะชดเชยนะในเมื่อมันตัวใหญ่และเราต้องการให้เท่ากับตัวเล็กพี่น้องครับมีเลขสิบห้าอยู่หนึ่งตัวด้วยสามัญสำนึกของเราเรารู้อยู่แล้วแหละเราจะเอาสิบห้าไปทำอะไรกับอีก้อนใหญ่แน่นอนครับเราต้องเอาไปลบเนาะ ลบสิบห้าจ้า ดังนั้นก้อนนี้ครับเราก็จะได้ใหม่เนอะ สอง เอ ก้อนเล็กๆเนอะเราจะได้เป็น สอง เอ นะครับมีค่าเท่ากับก้อนใหญ่ๆของเรามันคือหนึ่งส่วนสอง b boy นะแล้วก็ลบกับสิบห้าเห็นไหมผมแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ทุกคนได้แล้วและประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้แหละเราถึงจะไปคำนวณเรื่องสมการอะไรกันต่อเห็นไหมครับว่าเรื่องมันต่อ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 กันมาเรื่อยๆเลยเนอะดังนั้นคณิตศาสตร์ครับถ้าเกิดพี่ๆน้องๆไม่เข้าใจสักบทเนี่ยไม่เข้าใจในจุดเล็กๆสักอันหนึ่งมันจะส่งผลให้ทำข้อข้อนั้นไม่ได้เลยนะเออนั่นแหละไปเป็นกำลังใจให้ไปต่อนะคราวนี้เขาพูดว่าอะไรสิบ รวมกับคำว่ารวมมันคือบวกถูกปะอ่ะผมใช้สีดำมั่ง รวมมันคือบวกเนาะบวกกับสองเท่าของ A นี่ตรงนี้จบประโยคแล้วนะสิบรวมกับสองเท่าของ A ผมก็จะต้องมีและเลขสิบเนาะ แล้วก็บวกกับสองเท่าของ A เนาะสองเท่าของ A มีค่าเท่ากับอ่ะมาตรงนี้เท่ากับปุ๊บ เห็นไหมมันจบประโยคแล้ว ครึ่งหนึ่งของ B สองฝั่งเท่ากันครึ่งหนึ่งของ B คือหนึ่งส่วนสองแล้ว B boy ตรงนี้เห็นได้ชัดว่าถ้าผมถามจริงๆนะ ระหว่าง สอง เอ กับหนึ่งส่วนสอง บี เนี่ย ตัวไหนใหญ่กว่ากันอ่ะพี่น้องอ่ะผมถามแบบนี้อ่ะตัวไหนใหญ่กว่ากัน แน่นอนครับพี่ๆน้องๆต้องตอบให้ได้แล้วนะครับว่าหน้าตาแบบนี้เห็น สอง เอ ไหม สอง เอ มันต้องโดนบวกสิบอ่ะมันถึงจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นจริงๆนะเมื่อก่อนตัวนี้มันเล็กนิดเดียวถูกไหม อีตัวนี้มันต้องใหญ่มากๆถูกไหมครับเออเมื่อก่อนหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะแต่พอหลังจากมันโดนบวกสิบเข้าไปเนี่ยมันถึงเท่ากันได้โอเคป่ะสวัสดีครับพี่อ่า นี่แหละครับพี่ๆน้องๆครับประโยคชวนงงเหล่านี้เราจะเจอมันได้ทุกๆโจทย์ในคณิตศาสตร์เลยนะครับผมโอเคผมถามก่อนมาถึงตรงนี้ทุกคนเคลียร์ไหมครับทุกคนเคลียร์ไหมทุกคนเคลียร์เคลียร์จุดนี้ไหมอ่ะมา เคลียร์เรื่องประโยคงงๆเหล่านี้ไหมถ้าเคลียร์ผมช่วยบอกผมหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปคำนวณเรื่องเอ่ออายุคนต่อละ ขอดื่มน้ำไปด้วยนะ อ่ะ ทุกคนน่าจะได้นะ โอเคครับ ผมไปต่อนะครับ